นะคะ คือสภาพคนจะมาออกกำลังกายนะคะ
กินก่อนกินก่อน
ก็เลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร
ของกินของกิน
นี่ก็ไม่ต่างกันแล้วนะคนเนี้ย กินอะไร
เกลือแร่
เกลือแร่นี่ไง ยังไงแต่การเตรียมพร้อมสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In the Mist นะคะ
สู่ช่อง In the Mist ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ challenge ขึ้นดอยกันนะคะ ดอยอะไรคะ
ดอยอะไรวะกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงถามกูอย่างนี้ได้ยังไง
โอเค เดี๋ยวข้างบนมันต้องมีป้ายไป เราขึ้นไปดูข้างบนกันไป
เออ โอเคไป
ได้ค่ะ
ค่ะคุณฝนที่นี่ไกลไกลกี่กิโลคะ
ตอนนี้เดินมาหลายกิโลเมตรเลย
หลายกิโลเมตรนะคะนี่คือหลายกิโลเมตรค่ะจุดเริ่มต้นคือตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะถึงตรงนี้อันนี้คือหลายกิโลเมตรนะคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยทันเลย
เป็นยังไงบ้างคะหนม
ชิลค่ะ ชิลมาก ชิลเบเบ
ขอให้ชิวแบบนี้ไปจนถึง40กิโลนะ
เบเบ40 กิโลเบเบ
เยี่ยมไป อันนี้คือท่าวิ่งอะไรคะ
เหนื่อยแล้วอ่ะเดินไม่ไหวละ
นี่คือการเดินกลับด้าน
รถขยับเข้ามารถ
หลบรถหลบรถ
หนมนี่ยังไม่ถึง
ไม่อันนี้ไม่ได้วิ่งกลับด้านอันนี้คือกล้องรีกลับอยู่
อ๋อกล้องย้อนใช่ไหมภาพย้อนภาพย้อน
ภาพย้อนภาพย้อน
ภาพย้อนโอเค
ตืดตืดตืด
รถย้อนเนี่ย รถไหลลงหลังเหรอ
อะไรลงได้
สุดยอด
ไม่ไหวแล้ว
หนู มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งกูจะบอกให้กล้องมันจะต้องโฟกัสหน้าใช่ไหมมันก็จะมีกรอบสีเขียวขึ้นหน้าใช่ไหม แต่มันโฟกัสนมมึงอะ
อย่าบอกขึ้นตีนกูนะ เกลียดมาก
มันโฟกัสนมอะไรวะเนี่ย
หน้าอยู่นี่ this is my face หน้าอยู่นี่นะคะ
นี่นะคะไม่ใช่เรื่องโกหกนะคะ41 กิโลเมตรค่ะจากตรงนี้ขึ้นไป แล้วตอนนี้สภาพของทั้งสองคนก็
เราอารมณ์ดี
โรยลา
ทำท่าคีคองเนี่ยนั้นอะ
บางทีก็เหนื่อยใจนะที่เรามีเพื่อนแบบเนี้ย นี่นะคะเหตุผลที่เราเรียกหงว่าป้าเสมอมา
ทำไมนี่คือพัดของข้า
คือมัน
ยูไม่รู้จักพัดเหรอเพิ่งดูหนังนางทาสมาเมื่อ
เอาไป
นางสนมนางสนม
เช้าอ่ะ อุ้ย <laughs> เกือบหาย
พอไหม
นะ
ถ้ามึงให้กูให้100
ตอนนี้เพื่อนท้าค่ะ
นี่เขาก็กำลังแบบว่า
ให้แปะถึง
อ่ะแพนไป
ได้ตังค์
เดี๋ยวนี่นะ เอาไปแล้วเฮ้ย
กูไม่เสีย100กูไม่เสีย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฉียวด้วย
กูไม่เสีย
เฉียดนิดนึง สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวกูแปะได้ไหม แปะได้อยู่นะ
อะไรวะเนี่ย
ถ่ายไงได้ให้ผอม
กูจะรู้ไหมล่ะ
ถ่ายไงก็ได้ให้ผอมเนี่ยคือโจทย์ แล้วก็นี่ก็คือคนถ่ายที่ทุ่มเทสุดจิตสุดใจ
โอ้ยทุ่มเทจริงนอนฝนนอนนอน
เพื่อ
กางเกงยิ่งมีอยู่แค่นี้อยู่
เนี่ยมีการควบคุมด้วยตัวเองแล้วพุ่มกับมาควบคุมงานด้วยตัวเองละ
เปล่ากล้องมันลายมึงดูสิ
ไม่ชัดสักรูปยัง
เออไม่ได้สักรูป
นี่แหละเหตุผลที่มันแต่งตัวอย่างนี้มาออกกำลังกายนะ แต่งไปเข้าคอนเซ็ปต์เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องมาถ่ายรูปไง
No
ใช่
no ดูเสื้อถ่ายรูปไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนอกจากกางเกงอะ
และแน่นอนกูถ่ายด้วย
ของคนอื่นทั้งนั้น ถ่ายด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อน
ไม่ถึงอะไม่ถึงอะพระอาทิตย์ตกดินพอดีอะ
สรุปมึงคือติดกล้องหน้าติดกล้องได้ใช่ไหมฝน
ใช่ ติดได้สิ
ติดเลยเพราะฝนสวย
มึงถ่ายกูหรือมึงถ่ายใครมึงถือกล้องมึงถ่ายหน้ากูเลย
ว้าวถ่ายหน้าตัวเอง
เนี่ย
เยี่ยมมาก ทำไมสภาพกูเนี่ยนะเหมือนอะไรก็ไม่รู้วะ
หอมมากไงในรูปอะ
มาสามคนสามคน
ในกล้องไม่เห็น
สามคนต้องมุมไหนวะเนี่ย เขากล้องสิ โอ๊ยจันพร้อมนะ
มึงแล้วเขาก็จะสงสัยว่าไอ้กระป๋อมนี่คืออะไร
มุมแมลงนะ
เอาขยับไปเหรอ
แล้วมึงนิ่งมากมุมแมลงนะแล้วมึงนิ่งมาก
ไป เหมือนกูไม่เหนื่อยแต่กูเหนื่อยนะ
อะไรอ่ะเจอป้ายนะคะป้ายอะไรวะ
ไปประเทศไทย
อ๋ออีก200 เมตรถึงพระมหาโอเคข้างบนมีวัดนะคะ ก็เลยมีป้ายอีก200 เมตรแสดงว่าเราจะถึงข้างบนสุดอะอีกไม่นานแล้วเพราะว่าหลังจากถึงวัดแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะถึงยอดดอย
นิดนึงนี่กี่เปอร์เซ็นต์
นะคะ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
เรากลับทันไหม
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
กลับกับขึ้นอันไหนไวกว่า
ลงดิขาลงดิกิ้งลงเลย
มา เอาลงยังทันนะมึง
ลงแบบ
ลงยังทัน
ลงแบบสบายมากเลย
เออ
มึงไม่ต้องทำอะไรเลย มึงแค่นอนเฉยๆ เดี๋ยวกูจัดการให้
แล้วเดี๋ยวกูถีบลง
สุดยอด
มึงเดี๋ยวกูโชว์ความสามารถพิเศษให้ดู
อะไรอะ
เคยแป๊บใบไม้มั่ง
ฮะ แค่จะแตบใบไม้แล้วค่ะ
แป๊บไปไหมคืออะไร
เราเอาใบไม้วางไว้ตรงกลมแล้วก็ตีแล้วมันก็ดังแปะ
ไหนไหน
ไงวะ นี่มันภูมิปัญญาอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ป้าข้างบ้านเมื่อก่อนชอบทำได้ยินไหมเสียงแตก แค่นี้เลย
อะไรวะ กูยังไม่ทันได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินหรอเสียงดังแป๊บอะ
อ้าว แล้วตกลงไม่ปิดหน้าเหรอกูงงกับพวกมึงมาก เปิดปิดปิด
ได้แต่หุบบ้างเหรอ เปิดได้มึงแต่แค่ใส่ฟิลเตอร์ให้กูด้วย
<laughs> ฟิลเตอร์เหรอ
มึงปากปกติก็ซีดจะตายอยู่แล้วโดนขึ้นดอยคือปากกูไม่มีสีใด
บอกเลยว่า part นี้คลิปเนี้ยจะต้องสั่นยิ่งกว่าคลิปก่อน <laughs> โอ้เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
มือก็สั่นนะขาก็สั่น
นี่นะคะเรากำลังจะถึงเป้าหมายในอีกไม่ช้าตรงนี้คือแบบ สวยมากนะจริงๆแล้วอ่ะเป็นต้นไม้ที่ ปกคลุมนะคะ สวยงามมาก อยากจะตีลังกากลับหัวไปถ่ายจังเลยอ่ะ ทำไม่ได้
นี่มา
โอ้ยจอสั่นเดี๋ยว ถือพยายามถือไม่สั่นแล้วแต่มันทำยากมากเลย นี่นะคะระหว่างทางก็มีการแบบว่า เรียงหงเรียงหินกันด้วยเนี่ย ตรงนู้นก็มีนะนู่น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  นี่ สุดยอดไปเลย ในที่สุด เรา ก็ขึ้นไปถึง
คือแบบ
คุณคะ
เป็นที่ราบมากเลย
คุณคะ ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะหลังจากขึ้นมาถึงบนนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สบาย
เนี่ยป้าหนมไม่ไหวแล้วป้าหนม เหนื่อยแล้ว
สบายค่ะ ขาแดงหมดแล้วค่ะ ยุงกัด
ว่าแต่ลมเย็นลมเย็นมากดูลม
ครั้งเดียว ครั้งเดียวพอ
โอ้ สุดยอด
อุ้ยมันมีสายไฟด้วยแก
หาทำดูท่าทางคุณป้านะ <laughs> มีการเอามือไขว้หลังแล้วก็แบบชะเง้อว่าโอ้นี่มันอันตรายเนี่ยหลานเอ้ย ไม่ไหว
พูดถึงไฟดูดอะแม่กูเคยโดนไฟดูดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแม่ก็เรียกน้อง ไอ้เจมไอ้เจมเนี่ยแล้วน้องกูนั่งกินข้าวอยู่ไม่สนเลยแม่กูก็โดนดูดจนต้องดึงตัวเองออกมาให้ไม่โดนดูดแม่กูทุกวันเนี้ยกลัวปลั๊กกลัวอะไรคือเมื่อเช้าเอาสายไฟลงมาเอาไปไกลแม่กลัวไฟดูด
เออ
<laughs> โดนไฟดูดทีเดียวคือหลาบมาก ไม่ก็เรียกแล้วก็แบบน้องก็ไม่ได้ยินน้องก็กินข้าวอย่างเงี้ยแม่ก็โดนดูดอยู่อย่างนั้นแล้วถามว่าแม่มีสติเรียกน้องได้ทำไมไม่มีสติดึงตัวเองออกมาเนาะไม่รู้ตอนนั้นแม่ไม่มีแรงว่ะแต่เรียกได้นะแต่ดึงตัวเองออกมาไม่ได้
เออ
นั่นรัดอะไรอ่ะ
สุดท้ายก็ต้องทำใจดันตัวเองออกมา
อะไร รัดไหม
ยังไม่รู้เลยที่นี่ที่ไหนอ่ะ
มันยังไม่รู้เลยที่นี่ที่ไหน
มึงแล้วก็ขี่มาขี่มา
ภูมิใจไหมหายเหนื่อยหรือยัง หลังจากได้มาเจอความเย็นข้างบนนี้
หายเหนื่อยแล้วแต่หายใจไม่ออกตอนเนี้ย ลมแรงมาก
ดูผมได้เลย
อันนี้นี่อ่ะปล่อยให้มันสยาย
ไม่ไปอะดิแต่เสื้อกลัวไปเนี่ยเสื้อกระพือ
มันไม่สยายอ่ะ โอ้ยแต่ลมแรงมากเลยมึง
สุดยอดแรงจริงแรงมาก หูหู มีแรงจริงนะเนี่ย
ดีอยากเห็นวิวข้างหลังอะมึงถ่ายกูทำไมถ่ายวิวสิ เออเยี่ยม
ก็คือกูถ่ายมุมสูงให้มึงไปแล้วไปแคปเอานะ
ได้
แล้วทุกคน
<laughs> โอเคแล้ว